เอ้ย เช้าแล้วสินะ
ไปยัง
เอ้ย เช้าแล้ว ต้อง ไปโรงเรียนสินะ ข้าวเช้านี้ไม่กินดีกว่า เอารถดีกว่า สกายจะตื่นหรือยังนะ ไปเรียกมันดีกว่า กายตื่นยัง
ไปแล้ว
ไปโรงเรียนสิ
แล้วนายจำทางได้ไหมอ่ะ
จำได้สิตามฉันมาแล้วกันวะ ขับรถระมัดระวังด้วยนะระวังตำรวจจับ แม้เราจะเป็นนักเลงก็เถอะนะ นี้เหมือนเพื่อนจะไปเที่ยวใช่ไหม
อ่า
บอกให้ไปเที่ยว
เหรอ
นายอยู่ไหนเนี่ย ตามมาสิ
ลงไปถึงโรงเรียนแล้ว
นายลงรถทำไมอ่ะ
ก่อนสิ
สถานี มีไม่มี จอดไว้ตรงนี้แค่ข้างโรงเรียนเนี่ย
ลงเลยเลยไปเรียน
ไปเรียนดีกว่าโรงเรียนเราอยู่ชั้นบน
ได้
นายตามมา ทำไมยังเนี่ย
โรงเรียนเราอยู่ชั้นสองเหรอ
ทำไมนายมาช้าอย่างนี้เนี่ย
ไม่มาหนึ่งอยู่ข้างรถเหรอ
เข้ามาสิ นายไปเร็วชะมัดเลยไม่รอฉันเลยเนี่ย เอ้ย แล้วนายลงไปทำไม หิวเหรอข้าวเช้าได้กินหรือยังเนี่ย
นายนี่เลย
ก็ไปกินก่อนดีกว่า
ไม่กินแล้ว
เราเป็นนักเลงเราโดดเรียนได้อยู่เสมอแหละ
ไปช่องบนฉันจะไปเรียน
ฉันไปกินข้าวก่อนนะ
อือฮึ ไปกิน
แอปเปิลด้วยกัน
ไปเรียนก่อน
กินอาหารดีกว่า กินแอปเปิลนี่แหละ หานายดีกว่า เอานาย นายไปไหน จะไปฉี่เหรอ
นายอยู่ไหนล่ะ
นายจะไปฉี่เหรอ
แล้วนายอยู่ไหน?